หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนซ้ายขึ้น ลอยอกซ้ายขึ้นมาค่ะ ยกขาขวา ขาซ้ายตามมาค่ะ ลอยขึ้นจากพื้นค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ ค่ะ ลดลง หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนขวาขึ้นค่ะ ลอยอกตามมานะคะ ยกขาซ้าย ค่ะ ยกขาขวาค่ะ ท่านี้จะช่วยทำให้หลังแข็งแรงนะคะ เกร็งไว้ค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ ค่ะ ลดลง หายใจเข้า หายใจออก ยกแขนสองข้าง ขาสองข้างค่ะ แล้วเกร็งไว้ค่ะ หายใจเข้าออกไว้ค่ะ ตามองมือไว้นะคะ ลดลง วางมือข้างลำตัว ศอกตั้งนะคะ ภุชงอาสนะนะคะ ท่างูค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยกลำตัว แหงนหน้า แหงนหน้าแล้วนะคะ พยายามดึงสะบักเบียดสะบักไปทางด้านหลังนะคะ ลดลง ตั้งเข่าค่ะ อยู่ในท่าแมวค่ะ ขาแยกออกจากกันเล็กน้อยนะคะ ความกว้างของหัวมือเท่ากับความกว้างของหัวไหล่นะคะ หายใจเข้า แหงนหน้าขึ้น หายใจออก โก่งหลังขึ้น กดคางชิดอก ค่ะ ลดลง ก้มกราบค่ะ กดสะโพกให้ถึงส้นเท้า ในท่าชายโพสนะคะ หายใจเข้าขึ้น นั่งบนส้นเท้า หายใจออกแหงนหน้า ลดลงค่ะ วางมือข้างลำตัวปัจจิโมตานาสนะนะคะ เหยียดเท้าออก หายใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออก ยืดตัวก้มช้าๆ หายใจเข้าขึ้น ยืดแขนตึง หายใจออกแหงนหน้า ค่ะ ลดลงค่ะ